ขอหักออกมาเพื่อให้ลูกค้าที่ F ไม่ทันจริงๆนะคะ มา CF ทางหน้าไลฟ์นะคะ คุณแม่เดี๋ยวรอได้เลย ทั้ง2ช่องทางเลยคุณแม่ขาจะพิมพ์มาหน้าไลฟ์ก็ได้หรือจะทางแชทก็ได้แต่ว่า ก็ถ้าพิมพ์หน้าไลฟ์แล้วดูดไปแล้วก็พิมพ์ในแชทดูดไปอีกคุณแม่จะได้เป็นเบิ้ล2เลยนะ <laughs> ต้องอย่างใดอย่างหนึ่งอะคุณแม่ นะไม่งั้นหนูกลัวว่ามันจะเด้งเป็น2นะสินะ มาคุณแม่ขา
CF ในไลฟ์หรือช่องแชท
ได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะได้ทั้ง2ช่องทางเลยสะดวก CF ทางหน้าไลฟ์ก็ได้สะดวกทักช่องทาง Messenger 11 โมงก็ได้คุณแม่ค่ะแต่ว่าเปิดจองระบบพร้อมกันนะ 11 โมงตรงตามเวลาโลกเลยนะคะใครทันก็คือระบบจะแจ้งลิงก์ไปนะคะคุณแม่ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าฉันพิมพ์ไปแล้วพี่พิมพ์ไปแล้วคุณน้องมันไม่แจ้งลิงก์ให้พี่เลยทำยังไงเนี่ย หมดคุณแม่ หมดนะคะต้องรอหลุดจองเลยวันพรุ่งนี้เดี๋ยวอัปเดตให้นะคะขออนุญาตโชว์งานคอกลมให้ก่อนนะคุณแม่ค่ะ 045H นะคะ 045H นะคะขอโชว์ไปพลางๆระหว่างรองานเปิดจองเดี๋ยวหนูจะคุย detail ไปหรืออยากถามอะไรนะคุณแม่ถามมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ของสปาวข้อดีของงานเกาหลีคือไซส์จะใหญ่สวัสดีค่ะพี่อ้อนข้อดีของงานเกาหลีจะไซส์ใหญ่กว่าญี่ปุ่น1ไซส์นะคะไซส์จะใหญ่กว่าญี่ปุ่น1ไซส์คุณแม่แล้วก็ ส่วนใหญ่ของเกาหลีก็ส่วนของ KR นี่นะคะจะเป็นโซนของแบบย่านกังนามย่านแบบว่าแฟชั่นเกาหลีเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็คือพวกงานแฟชั่นอะไรเงี้ยก็คือเรียนได้สปาวตัวที่2ค่ะนี่ไงงานเกาหลีคุณแม่สปาวออกฉ่ำแน่นอนนะคะสปาวออกฉ่ำแน่นอน
อ่ะ สปาอีกแล้วค่ะ
อ่ะนี่เลยหนูให้ดูในส่วนของเรื่องไซส์ก่อนนะตัว 045H อะคุณแม่จะเป็นงานรวมไซส์นะชายหญิงได้เลยนะชายหญิงได้เลย
อุ๊ยตัวนี้น่ารักมาก
ว้ายโดนัลด์ดักลูกค้า งานเกาหลีนะคะล็อตนี้มาน้อยมากคอกลมใครรองานนี้ดู detail งานไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะปล่อย CF พร้อมกันนะคะเดี๋ยวจะปล่อย CF พร้อมกัน นี่ คุณแม่คือจะบอกว่าตัวของเกาหลีจะไม่ได้เป็นสกรีนล้วนเป็นการ์ตูนล้วนนะคะบางคนเป็นลูกค้าใหม่ยังไม่รู้ว่าแบบน้องเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานคละ สีเรียบสีพื้นนะคะ monotone สีสันนะคะคละปนไปหรือแบบว่าไม่มีลายเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นแบรนด์ลูกค้าสามารถเอาไปทำรีดนะคะรีด ตัว สั่งซื้อจาก Shopee ได้ ชมชมอ่ะ <laughs> ชมชมอ่ะแอปส้มๆอ่ะนะคะลูกค้าค่ะ
ดิกกี้ครับ
Dickies นี่ไงของเกาหลีบอกเลยว่า Dickies ออกฉ่ำมากคุณแม่ นะคะ Dickies ออกฉ่ำแน่นอนอันนี้บอกเลย จากประสบการณ์ที่เปิดกับลูกค้าหน้าร้านนะคะนี่บางตัวเป็นงานแบรนด์เกาหลีเลยนะคะ จะไม่ได้อยู่มาแบบโซนญี่ปุ่นพวก Uniqlo อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณแม่เช็คได้เลยนะคะ เช็คในแบบ Google ได้ว่าแบบแบรนด์นี้แบรนด์อะไรราคาขายกันอยู่เท่าไหร่นะคะเช็คได้เลยค่ะนะคะ ตัวของ
โปโลครับ
อะไรนะคะ
โปโลลาฟลอเรน
โปโลโอ้โห big มากคุณแม่โปโล Ralph Lauren ค่ะ เห็นไหมน้องบอกเลย
045H
yes 045 hash <laughs> อ่ะนี่ลืมแจ้ง
อย่า
detail ไปอีกหนึ่งอย่าง งานคอกลมเกาหลีคุณแม่มันจะมีอาจจะมีติดตัวบุขนข้างในนะ แบบขนบางๆ ขนนุ่มๆ อะไรอย่างเงี้ยกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ คละรวมไซส์ไปเลยหญิงชายแม่แล้วสีเขาจะเป็นสีโทนตุ่นๆ สีหวานๆนะสีหวานๆงานแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยคือคละปนไปเลยแบรนด์ไม่แบรนด์แม่ค่ะ
Uniqlo ค่ะ
อา Uniqlo นี่ไงแบรนด์ออกฉ่ำๆเลยนะคะเหลือเวลาอีกแค่ 5 นาทีเดี๋ยวมัน นับถอยหลังพร้อมกันว่า
พวกนี้มันไม่เห็น เมื่อกี้
คุณพี่ท่านไหนจะจองอะไรกันได้บ้าง นะจะจองอะไรกันได้ไหมคือหนูต้องบอกก่อนว่าถ้าล็อตเนี้ยจองไม่ได้นะ จองไม่ทันแม่น่าเสียดายมากเพราะจะห่างช่วงยาว ยาวไปเลยนะคะ นี่มีติดอาจจะมีติดแบบคอปีนขึ้นมาหน่อยนะ คุณแม่อันนี้หนูแจ้งเลยนะคะ เนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เกาหลีนะ คุณแม่บางทีเขาเป็นแบรนด์ street ของย่านเกาหลีย่านกังนัมหรือแบบว่าแบรนด์ของทางเกาหลีเลยอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้รู้ detail มากบนของแบบแบรนด์ญี่ปุ่นพวก Uniqlo GU อะไรอย่างงี้เนาะคุณแม่ เพราะว่าเกาหลีก็ ไม่ได้มาแบบมีอิทธิพลเท่าของญี่ปุ่นสักเท่าไหร่นะคะอ่ะแต่ว่าแบรนด์เกาหลีหลักๆก็เลยก็จะเจอโพเอ็ม โพเอ็มกับสปาวเนาะโพเอ็มกับสปาวจะเจอเยอะเลยของเกาหลีอันนี้ของโพเอ็มนะคะเนี่ยคุณแม่ถ้ามันมีบุขนก็จะเป็นบุขนฟีดด้านในอย่างนั้นเลยนะคะ
แชมเปี้ยนครับ
ราคาอันนี้แชมเปี้ยนค่ะแชมเปี้ยนมาแล้ว นะคะ
อาดิดาสค่ะ
งาน อาดิดาสต่อกันเลย oh my god ลูกค้า งานเกาหลีนะคะ อันนี้คือลูกค้าถามหาเยอะมาก เมื่อไหร่จะมาสักที มาตอนไหนหรอ รอนานมาก อะไรอย่างเงี้ย
ดูอาดิดาสให้หน่อย
comeback แล้วค่ะนะคะ comeback มาแล้วนะลูกค้าจ๋า แล้วก็อ๋อพี่วาชีบอกว่าช่วงนี้มีเปิด
ซูมแบรนด์
blue ให้ดูบ้างไหม ตอนนี้ blue ยังไม่ได้เปิดเลยคุณแม่ อาจจะต้องรอ ก่อน อาจจะต้องรอก่อนนะ เพราะว่า ช่วงนี้หนูก็พยายามแบบ เปิดให้ทันแบบตู้จองอย่างเงี้ยไม่ทันเหมือนกัน ตู้ไหนเข้ามาก็ขออนุญาตเปิดเป็นแบบโชว์งานของตู้สินค้านั้นๆก่อนนะคุณแม่ ล่าสุดอะไร ล่าสุดแพนด้าเข้ามาใช่ไหมล่ะ หนูก็จะเปิดแพนด้าให้โชว์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ย เป็น detail ว่าล็อตนี้เป็นยังไง อย่างงี้นะคะ คุณแม่คะอ่ะสกรีนน่ารักนะ ลูกค้า เนี่ยไซส์ดีมากลูกค้าแบบไซส์ไม่ได้เล็กจิ๋ว เป็นไซส์แบบสาว S สาว SS อะไรอย่างเงี้ย งานจะเป็นงาน plus size feel แบบ oversize ได้นะคะไซส์ L XL 2XL ได้เลยคุณแม่นะคะนี่น่ารักมากนะคะพาตาโกเนีย ใช่ไหมออกเสียงอย่างนี้ใช่ไหมพาตาโกเนีย เออ
เหมือนจะมีสองตัวเลย
ใช่ไหม
ใช่มีสองตัว
มีสองตัวเนาะอุ้ยเลิศเอาล่ะ
มีเวลา
เอาล่ะ ปังมากคุณแม่รอได้เลย กี่นาทีเนี่ยว้ายตายแล้วอีก2 นาที เราจะนับพร้อมกัน นับถอยหลัง
Top 10 ค่ะ
top 10 ค่ะ อ่ะ top 10อ๋อแบรนด์เกาหลีเนาะ top 10 สปาวอะไรนะอีกอันหนึ่งพี่ลืมเฉยเลย top 10 สปาโพเอ็มเออ
โพเอม
งานเกาหลีก็จะเจอประมาณนี้คุณแม่ อันนี้แจ้งไปเลยว่าอาจจะมีติดตัว half zip นะคะ half zip แบบนี้ไปด้วยนะคะ ประมาณสักอันนี้เดี๋ยวขอรวมตีตำหนิไปเลย1ถึง20%นะคะ1ถึง20%นะคะ คุณแม่ แต่ว่าโดยรวมก็ดีดี
ยืดชายไหมคะ
ยืดชาย่ไม่มี
นี
เหมือน
เนาะ
สวยมาก
มี
050
เหมือนมี
เหมือนมี โอเคแม่เดี๋ยวหนูเช็คก่อน
เพราะว่ามันมีเสื้อยืดด้านหลังไม่รู้ว่ารหัสอะไร
อันนี้พี่ว่าน่าจะเป็นตัว
เนี่ย
029A ไหมอ่ะตัวนี้ของ Poem
เนี่ย 050ด้านหลัง
050
โอเคเยี่ยมมาก มีค่ะคุณพี่ พี่น้อย พี่น้อยมีนะ อันนี้ของ Poem นะคะเนี่ยไง งานแบรนด์บางทีคุณแม่เขาจะไม่ได้สกรีนมาเยอะแยะอะไรมากมาย แต่ด้านหลังเช็คได้เลยค่ะ แบรนด์นะ Poem ตัวนี้นะคะลุ้นได้งานเกาหลีคุณแม่งานหายไปนานแล้วงาน rare ด้วยอันนี้ลูกค้าหนูบอกเลยว่าลูกค้าขอมาเยอะมาก ทั้งลูกค้าในตอตอทั้งลูกค้าทั้งหน้าเพจเองด้วยนะคะ
อุ้ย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 
ว้ายน้องแพรอะไรอะ
อุ้ย สวยอ่ะ
ดูนี้ก่อนคุณแม่ แค่ตัวนี้ก็จึ้งไปแล้วอะโอ้โห อันนี้ก็เวอร์แต่งแขนแบบอลังไม่ไหว สกรีนเยอะจังตัวนั้นนะสวยมากนะคะสกรีนเยอะ
อุ้ยมิกกี้เมาส์ดิสนีย์ค่ะ
มิกกี้เมาส์ดิสนีย์ค่ะนะคะ ปังมากคุณแม่
อ่ะ
เอายัง อุ๊ย
เปิดเลย
มาแล้ว เปิดยัง เปิดยัง
เปิดให้เอ็มแล้ว
เปิดแล้วค่ะ CF มาได้เลย คุณแม่ไปจองเลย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 
จองในนี้ก็ได้
จองในนี้ก็ได้ จองในนี้ก็ได้มาเลยแม่รัวๆมา แม่รัวๆมาเลยมาเลยมาเลย
อุ้ย
อะไรลูก
New Balance ค่ะ
New Balance ปังมากนะ
เติมหมดเหรอ
มาเลยจองในนี้ได้จองในนี้ได้ลูกค้า
445
อันนี้เป็นงาน
ไปแล้ว
crop สีชมพูน่ารักมากอ่ะพี่อ้อนมาแล้วกอไก่31เท่ากับ3รัวรัวมาเลยพี่จีนกอไก่41นะกอไก่21กอไก่27เอามาเลยแม่เล็งรหัสอะไรไว้พิมพ์มาได้เลยรหัส CF นะคะลูกค้านี่คุณแม่เดี๋ยวอันนี้หนูปล่อยรหัสให้นะคะเดี๋ยวนี้หนูปล่อยรหัสให้ตัวนี้เป็นงานคอกลมนะสเวตเตอร์คอกลมเกาหลีนะคุณแม่ใครเข้าเพิ่งเข้ามาดูนะลูกค้าบางทียังไม่รู้รหัส
โอ้โหกอไก่ 25 เท่ากับ20
แชมเปี้ยน
ว้าว โอ้ my god พี่จุ๋มกอไก่25 เท่ากับ
MLB มันคือรหัส
20 โอ้ตายแล้วมันคือรหัสฮูดใช่ไหม
062T
ฮูดเอ้าโอเนวี่ใช่ไหมของเธอ
MLB
อ๋อ MLB
MLB ค่ะ
ครับ
ต่อด้วยแชมเปี้ยน
อ๋อขอโทษขอโทษต่อด้วยแชมเปี้ยนตัวนี้ไปเลยคุณแม่ปังมากคุณแม่อ้าวโชว์แบรนด์หน่อยโชว์แบรนด์หน่อย อ่ะนี่อุ้ยสวยนะคุณแม่ขางานเกาหลีไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วลูกค้าไปลุ้นงานแบรนด์ได้เลยทั้งแบรนด์กีฬาทั้งแบรนด์แบบแบรนด์ขึ้นห้างนะลูกค้าขาสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ 045H นะ 045H นะคะลูกค้าขา มาเลยไหมรหัส CF ลูกรีวิวลูกนี้
ออ่าง01จ้ะ
ออ่าง01ค่ะรหัส CF ลูกนี้ออ่าง01จองในระบบไม่ทันมาจองทางนี้ออ่าง01คุณแม่ 045H บนลาวนี่ก็ของก้อนนี้นะลูกค้าออ่าง01ค่ะลูกรีวิวลูกนี้ปังมากอันนี้บอกเลยแบรนด์ออกช่ำๆนะแบรนด์ออกช่ำๆเลยลูกค้าขา
ออ่าง
นี่
ราคาเท่าไหร่พี่
ราคา 5,900 ราคาถูกลงนะคุณแม่ออ่าง01กรณี CF ไม่ติดอาจจะติดจองหมดแล้วหรือเปล่าแม่เพราะว่าบางทีเราคิดว่าเราพิมพ์ก่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ สรุปแล้วระบบมาแบบมาหาแอดมินนะ คนอื่นได้ก่อน
ออ่าง01ไปยังคะ
ออ่าง01ไปยังคะ
อาดิดาสครับ
อาดิดาสค่ะ
ค่ะ ดึงเลย
ได้ไหมได้ไหมลูกค้า สวยมากลูกนี้
รีวิวไปแล้วนะคะ ลูกรีวิวไปแล้วค่ะ
รีวิวไปแล้วค่ะสเวตเตอร์คอกลมปังมากแบรนด์รัวๆเลย
ลูกใหม่อะไร ลูกใหม่กอไก่17
นะคะ ลูกใหม่กอไก่17นะคะลูกค้าค่ะลูกใหม่กอไก่17ค่ะ ตอนนี้เหลือกี่ลูกแล้วค่ะแอดฟ้า
เหลือ20ค่ะ
เหลือแค่20ลูกสุดท้ายเท่านั้นลูกค้าค่ะยูนิโคค่ะมาแล้วงานแบรนด์ออกเรื่อยๆเลยคุณแม่นะคะ
ยูนิโคค่ะ
045H งานคอกลมเกาหลีที่เขาตามหากันเนี่ย นะคะราคาเหลือแค่ 5,900 นะงานไซส์ออกดีมากดียังไงคุณแม่หญิงชายใส่ได้โดยไม่ worry ตัวไม่เล็กนะ L XL ได้สกรีนแบบแนว street style วัยรุ่นชอบเลยนะคะแล้วก็เป็นงานแบบแนวเขาเรียกว่าอะไรอะ แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแต่ง2ชิ้นแบบตัวนี้ไปไหนแล้วนี่ไง นี่สไตล์นี้คือฮิตมากคุณแม่ งานแต่ง2ชิ้นแบบเนี้ย เป็น feel แบบ Korea Korea น่ารักมากเวอร์ ลูกค้า
H&M ครับ
กอไก่ 17มาได้เลยนะ
H&M
หายากมากและหมดเร็วมากแล้วราคาเหลือจาก 6,500 เหลือแค่59คุณแม่ พี่โสภัสรับเพิ่มอีกหนึ่งใช่ไหมจ๊ะลูกเต็มเนาะพี่โสภัสรับเพิ่มอีกหนึ่งจะเป็นรีวิว1ลูกใหม่1นะคะรวม2รายการนะคะได้เลยขอบพระคุณมากค่ะพี่โสภัสค่ะลูกค้าถ้าใครยังไม่ F ตอนนี้สเวตเตอร์คอกลมเกาหลีตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะคุณพี่ค่ะกอไก่17ไปได้เลยทางแชทได้ทางหน้าไลฟ์ได้
H&M ครับ
H&M ค่ะอุ๊ย เนี่ยของเกาหลีน้องบอกเลยว่า
มันสกรีนด้านหลัง
แบรนด์อะ แบรนด์แบบฉ่ำมากคุณนะนี่ดูอันนี้ โอ้โหอันนี้ Make in Korea นะคะเหมือนจะเป็นอ๋อเนี่ยด้านหน้าเหมือนจะเป็นแบรนด์พิง
แชมเปี้ยน
แบรนด์ Pink City นะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบมิกกี้เมาส์และเท่มากลูกค้านี่เลย
แชมเปี้ยน เทนค่ะ
อันนี้แหละที่หนูบอกว่างานเกาหลีเวลางานเขาอะสกรีนออกหรืออะไรอย่างเงี้ยคืองานเขาจะเวอร์ไปเลยนะอันนี้ของ Top 10 นะคะมีบุขนด้านในขนฟีดนุ่มมากนะเหมาะมากๆเลยขายหนาวนี้สเวตเตอร์คอกลมเกาหลีเอาไปติดร้านอ้าวันี่
ดิกกี้คร บ
Dickies ตัวที่2ค่ะ เลิศมาก Dickies ตัวที่2มาแล้วนี่แหละของเกาหลีคุณแม่เอาไปลุ้นกันได้เลยนะ ฮะ
รหัส CF KR ทางไหน
พี่คนนั้นพิมพ์อะไร
หน้าเพจ
พี่ทิพวอะไรนั่นน่ะ
คนไหน
029A อะไรอะ
ไนกี้ครับ
อ๋อ ที่เขาถามว่า
ไนกี้ค่ะ
KR 029A เสื้อยืดแขนสั้นหญิง
ไนกี้ค่ะ
กับ0 013 ไปยังคะหมายถึงว่าเปิดรีวิวไปยัง
อ๋อยังค่ะคุณแม่อุ๊ยอันนี้ของ Top 10 แล้วไซส์ดีมาก
ผู้สวยฮาฟิตด้วย
ใช่ สวยมากคุณแม่ของ Top 10 ค่ะตัวนี้
ที่เขาถามว่ามีเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นแบบราคาถูกๆเร็วไหมคะ
มิกกี้เมาส์ครับ
จะเอาไปช่วยคนน้ำท่วม
คู่เลยโชว์คู่เลย
มีค่ะคุณพี่ค่ะทักหาหลังบ้านได้เลยเดี๋ยวให้หลังบ้านแนะนำให้นะเดี๋ยวให้หลังบ้านแนะนำให้ลูกค้าจ๋าตัว
โอ้
4 5H อาจจะมีติดในส่วนของ half zip ไปด้วยนะแจ้งไว้ก่อนเนาะ
ท็อป 10 ครับ
Top 10 ค่ะ Top 10 ค่ะมาอีกแล้วนี่อุ๊ยอันนี้เป็นผ้าวูลูกค้าอาจมีติดตัวผ้าวูด้วยนะแต่สวยมากคุณแม่นะคะ
เอาอีกจอ พี่บอก
สวยมาก
ลูกค้าถามว่า F รหัส CF I KR ทางไหนบอกลูกค้าว่าหน้าเพจ
อ๋อจะดูรหัส CF ใช่ไหมลูกค้าคะ แอดมินอัปเดตให้ทางหน้าเพจแล้วคุณแม่ นี่
แล้วก็ F ในไลน์ได้
F ในไลน์ได้ F ในไลน์ได้ด้วยแล้วก็ทางแชทนะคะทางแชท Messenger ได้เลยค่ะลูกค้า CF ทางแชท Messenger หรือว่าทางไลน์ที่วิกำลังโชว์อยู่นี้ได้เลยนะคะถ้าระบบดูดแสดงว่าลูกค้าได้สินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะได้สินค้าเรียบร้อยแล้วนี่เลย ลูกค้าคะงานเกาหลี KR045H ตอนนี้ว่างกระสอบใหม่กอไก่17นะคะกอไก่17 งานสวยๆ งานแฟชั่นเกาหลีนะคะ
พี่นัทค่ะ
พีนัทค่ะ อุ้ยแบรนด์ออกรัวมากดิ
ดีเซลครับ
ฮะ
เย้
จริงเหรอ สวยมาก ลูกค้า เอาเลยกอไก่17นะคะกอไก่ 17 คุณแม่
ไก่26 ยัง
ตัวเนี้ยได้ประมาณ220ถึง250นะได้ประมาณ220ถึง250 ลูกค้า
ลูกค้าบอกว่ากอไก่26ทางแชทไม่ดูดเลยก็คือสินค้าหมด
สินค้าหมดแล้วคุณแม่ค่ะถ้ากรณีที่พิมพ์ไปแล้วคุณน้องระบบไม่ดูดพี่ทำไง
จี๊บจี๊บ
ติดจองหมดแล้วคือหนูจะต้องบอกว่ามาน้อยมากว้า
จี๊บค่ะ
ว
พูดจี๊บออกนะ
จี๊บออกรัวเอ้ยจี๊บออกตัวที่หนึ่งแล้วก็ดิกกี้
สอ
สอง
งแต่พอเอฟกับท็อป10ก็เยอะนะ
เยอะนะลูกค้า
สตาร์ก็เยอะนะ
ใช่
ลิขสิทธิ์ดิสนีย์ก็เยอะนะ
นี่ ลิขสิทธิ์ดิสนีย์มีเยอะ ลูกค้ากอไก่17มาได้เลย พี่พันนภาพิมพ์มาแล้วหนึ่งนะพี่พันนภาพิมพ์มาแล้วหนึ่งใครรับเพิ่มลูกค้าใครรับเพิ่มเอาอีกเอาอีกนะคะ เพราะมาน้อยมากแล้วจะหายช่วงไปนานเลยทีนี้นะกอไก่17คุณแม่กอไก่17นี่เลย สวยมาก
เรียงวันนี้
คัดโทนสีได้เลย อันนี้เป็นโทน feel แบบ earth tone นะลูกค้า ค่าส่งเท่าไหร่คะอยู่โซนภาคอะไรคะคุณแม่หรือแจ้งจังหวัดให้แอดมินได้ไหมนะแจ้งจังหวัดให้วีได้เลย สวยฮะเนี่ยคุณแม่เห็นป่ะอันนี้คือน้องคัดโทนให้นะ โทนแบบสีแบบ earth tone น่ารักน่ารักคาเฟ่นะคะ หรือว่าจะเป็นสีสันแบบพาสเทลชมพู ส้มม่วงเหลืองอะไรเงี้ยนครราชสีมา
ปล่อยไปเถอะช่างแม่ง
นะนครราชสีมาก็
อุ้ยตัวนี้สวยมาก
ว้าว นครราชสีมา100กิโลประมาณ530ค่ะคุณพี่ ประมาณ530 บาท อุ๊ย สวยอะลูกค้ากอไก่17มาได้เลยนะคะนี่
นี่ตัวนี้สวยมาก
เวยอันนี้เวอร์มันนะน้องแพรดูดิ แม่งานเกาหลีนะกอไก่17สเวตเตอร์คอกลมมาน้อยมาก ใกล้จะหมดแล้วราคาลดลงมาเหลือแค่ 5,900 ปกติ 6,500 คุณพี่อันนี้100 โลประมาณ220ถึง
อุ๊ยอันนี้ H&M ด้วยแม่
250 ตัว H&M เห็นป่ะแบรนด์นี่ Made in Korea คุณแม่ค่ะบอกเลยว่างานปังงานปัวแน่นอนตัวนี้ของพูม่าเนี่ยด้านหน้าไม่มีสกรีนนะคุณแม่แนะนำให้ดูตรง นี่เลย label ด้านหลังนะคะ ดูได้เลยนะคะงานป้ายงานแบรนด์เช็คได้เลยนะกอไก่17กอไก่17สเวตเตอร์คอกลมนะคะ CF เพิ่มมาได้เลยอยากรับ1ลูก2ลูก3ลูกพิมพ์เท่ากับ2เท่ากับ3เท่ากับ10มาได้เลยลูกค้าค่ะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนงานคอกลมสวยมากนะงานแบรนด์ออกรัวๆเลยและที่สำคัญงานสกรีนอย่างเงี้ยคุณแม่ นะเกาหลีเท่านั้นเกาหลีเท่านั้นค่ะนะคะนี่ไซส์ดีด้วยเห็นปะตั้งแต่ที่วิโชว์มาคือจะบอกว่าไซส์ประมาณ L XL อ่ะคุณแม่ คือแบบ oversize ที่เขาตามหากันเลย วัยรุ่นต่อตองงานไลฟ์สดอ่ะนะคะได้อันนี้หนูบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนคุณแม่ขาใครรับเพิ่มอีกไหมกอไก่17นะคะจะไปแล้วนะคะหรือว่ามาดูไลฟ์ย้อนหลังนะไลฟ์ย้อนหลังยัง CF ได้อยู่ไหม
ไปงานด้านหลัง ขอไปงานด้านหลัง
ได้เลย0 050 มาได้เลย0เฮกอะไร <laughs> พี่เฉลิมศรี062 ทีเท่าไหร่ 6,500 คุณแม่ นะคะ
ข้างหลัง spoil ว่ามีสคริปต์
6,500 อุ้ยจริงโหเวอร์มาก โอเคอ่ะตัวนี้ชิมสัน สวยมากอ้าวพี่ทิพย์พวานรับกอไก่17มาอีกเพิ่มอีกหนึ่ง ชามัวเดี๋ยวมีเปิดค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเปิดให้นะคะ รอได้เลยแต่ขออนุญาตว่าขอลากตรงนี้มาก่อนนะคะ ขอใกล้ๆมือก่อน <laughs> ว้ายตัวนี้เพลย์บอยเหรอ คุณแม่เอาไปลุ้นงานแบรนด์ได้เลย แบรนด์ฉ่ำมาก top 10 นะคะโพเอ็ม จี๊บอาดิดาสไนกี้นะคะลุ้นได้เลยรหัสนี้งานเกาหลีกอไก่17นะคะ รัวๆมาได้เลย ใกล้จะหมดแล้วนะ ลูกค้า 5,900 ถ้าของหมดล็อตนี้คือรอไม่รู้ว่าจะมาอีกตอนไหนใช้คำพูดคำนี้เลยนะไม่รู้อีกทีก็โอ้โหไม่ปีใหม่เลยเหรอ <laughs> อาจจะปีหน้าก็ได้นะคุณแม่เพราะฉะนั้นก็ล็อตนี้เข้ามาแล้วก็จัดได้เลยนะคะล็อตนี้เข้ามาแล้วก็จัดได้เลยค่ะ ปังมากไม่ผิดหวังงานแบรนด์ลุ้นได้นะคะกอไก่17 5,900จำนวนตัวประมาณ 220-250 ตัว บวกลบโดยประมาณนะคะ ถูกมากคุณแม่คอกลมนะ งานคอกลมค่ะตัวนี้